อ่ะสี่สามสองอ่ะน้องเพลงวันนี้
สวัสดีค่ะ
มาวันเกิดแม่แพรว
ใช่ค่ะ วันนี้มาวันเกิดแม่แพรวค่ะ
กิจกรรมเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างลูกเขาไปทำอะไรกันมาบ้าง
กิจกรรมเมื่อเช้าไปโรงเรียนหนูไม่ได้ไปด้วยค่ะ
อ๋อ ไปทำบุญกับนักเรียน
ใช่ไปทำบุญใช่ค่ะหนูไม่ได้ไปด้วยเมื่อ
ตอน
อืม
เช้า
เราก็เลยมาตอนเย็น
ค่ะ
อืม
วันนี้เราเตรียมแบบโชว์อะไรมาโชว์ในงานบ้างไหม
งานนี้ทุกคนแต่งตัวเป็นแม่แพรวค่ะคอนเซปต์ก็คือทุกคนเป็นแม่แพรวหมดเลยทั้งแดนเซอร์แล้วก็นักร้องค่ะ
เป็นแพรวพราวแสงทองเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมจริงๆแล้วเราได้เตรียมของขวัญอะไรไว้ให้แม่แพรวไหมลูก
เตรียมไว้แล้วค่ะ
ว้าย
มีเซอร์ไพรส์
อืมเป็นยังมีเป็นอะไรแบบเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่ไหมหรือว่าเป็นของขวัญ
ก็ของคนเล็กๆนี่แหละค่ะไม่มีอะไรเยอะมากค่ะ
เออ
อันนี้เราคือตั้งใจแบบหาเพื่อแม่แพรวเลยหรือว่าเป็นของที่แม่แพรวอยากได้แล้วเราแบบไปจัดการให้
ก็เป็นของที่ผู้หญิงใช้ค่ะพี่
พอจะบอกได้ไหมหรือว่าเก็บไว้เซอร์ไพรส์ให้แม่
<laughs> เซอร์ไพรส์ดีกว่า
อืม
อาถามล่าสุดหน่อยที่ไปเพิ่งขึ้นบ้านใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะพี่ที่มีบ้านหลังแรกให้ครอบครัวแล้วก็มีบ้านหลังแรกเป็นของตัวเองค่ะดีใจมากๆเลย
อืม ใช้เวลานานไหมลูกคือสำหรับการบ้านหลังนี้เนาะแบบเราอยู่กันตั้งแต่เริ่มเลยเป็นยังไงบ้าง
มันก็ ความฝันของเด็กคนหนึ่งอะค่ะพี่มันก็ดีใจค่ะที่มีบ้านให้ครอบครัว
อืม อืม
ก็เพราะว่ามี FC นี่แหละค่ะที่ช่วยผลักดันแล้วก็ช่วยให้มาแรงน้ำใจแล้วก็ขอบคุณแม่แพรวพ่อบิ๊กแล้วก็แม่ยุ้ยนะคะที่ ให้โอกาสน้องเพลงมาตั้งแต่วันแรกเลยค่ะมือแรกที่น้องเพลงก้าวเข้ามานี่
อืม อืม อืมแบบว่าเราก้าวเข้ามาในอยู่ในเส้นทางสายนี้ยังไม่นานเนาะแต่
ค่ะ
วันนี้เราประสบความสำเร็จหลายๆอย่างมีบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกไงบ้างลูก
ก็รู้สึกดีใจค่ะตื้นตันที่ครอบครัวได้อยู่ดีสบายนะคะแล้วก็ ไม่ได้อยู่บ้านหลังเก่าที่มีเวลาฝนตกมีน้ำเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนี้ทดลองแล้วเนาะหน้าฝนแล้วน้ำไม่รั่วแล้วเนาะ
<laughs> ไม่รั่วแล้วค่ะ
อ่ะบรรยากาศขึ้นบ้านใหม่เห็นว่า คนเยอะมากทั้งหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยเต็มที่เลย
ใช่ค่ะคนเยอะมาก พี่น้องทุกคนเยอะมากมาร่วมยินดีนะคะ
อืม
แล้วก็เรามีการแสดงหรือมีกิจกรรมอะไรบ้างคะวันขึ้นบ้านใหม่
ก็แค่มีโชว์หนึ่งเพลงค่ะวันนั้นแล้วก็มีแม่แพรวเอาหมอลำเนี่ยค่ะพี่ๆไปลงให้นะคะ
อืม อืม อืมวันนั้นที่แบบเป็นวันขึ้นบ้านใหม่เนาะเรื่องงามยามดีเราบอกคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างลูก
ก็บอกว่าหลายเฮ็ดได้แล้วเด้อ
อืม
หลายเฮ็ดได้แล้วในเมื่อที่บ้านเราบ่มีหยังเลยแต่ว่าตอนนี้ก็มีบ้านหนึ่งหลังค่ะ
อืม
พ่อแม่ว่ายังไงบ้าง
อืม
พ่อแม่ก็ดีใจค่ะภูมิใจกับลูกคนนี้ว่า คือเฮ็ดได้คือเฮ็ดได้ค่ะ
เออ
จากเป็นเด็กที่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ เอาง่ายๆคือหนูไม่ได้เรียนแต่ว่าก็ตัดสินใจไม่เรียนเพราะครอบครัวค่ะ
อืม อืมตอนนี้เราเองก็ยื่นอนาคตนั้นให้น้องเนาะ
ค่ะ
เออเราต้องหาเงินส่งน้องเรียนด้วยไหมตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังหาตังค์ส่งน้องเรียนเหมือนเดิม
อืม
แล้วส่วนตัวเราคิดอยากจะกลับไปเรียนไหม
ว่า
ตอนนี้ก็อยากเรียนอยู่นะคะพี่แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ทำงานไปก่อน
ก็คืออยากหาเงินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปเรียน
ใช่ค่ะถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยังมาเดินหน้านิดนึงเดินหน้านิดนึง
คุยกับ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่ะ อ่ะแล้ว <coughs> ความฝัน
ต่อไปของเราวางไว้ยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรไว้แต่ก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆค่ะพี่เก็บตังค์ไว้
มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษไหม
คือความฝันทุกคนก็ต้องอยากมีบ้านแล้วก็มีรถนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดอะไรอีก2-3 ปีเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ค่ะตอนนี้ขอเก็บตังค์ก่อน
เออ
<laughs> ค่ะ
เอาวันนี้ถามหน่อยมีตังค์แล้วเราอยากอัพสวยไหมลูก
ขอ คงความเป็นตัวเองไว้ก่อนค่ะ
อืมแต่ว่าแบบคิดไหมแบบว่าอุ้ยเราอยากจะ เสริมนั่นเสริมนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างค่ะ
<laughs> แม่แพรวอนุญาตไหมถ้าแบบเราจะทำแบบศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะไม่นะคะยังไม่ได้ถามไม่แพ้เลย
จริงๆเราจริงๆเพลงแบบอยากทำอะไรแบบศัลยกรรมที่แบบอยากให้ตัวเองแบบ ตอนนี้ก็สวยแล้วอยากสวยอะไรขึ้นอีกลูก
เขินน้องเขิน
นี่ไม่รู้
เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหมลูก
ค่ะ
เออ
ฝากแฟน
อ่ะเพลงผลงาน
อ๋อ ฝากผลงานนะคะแล้วก็เพลงฮักคนหมดใจเพิ่งปล่อยเวอร์ชันเดี่ยวไปเมื่อ2 วันที่แล้วนะคะฝากติดตามด้วยนะคะทางช่อง YouTube แม่จินนะคะแล้วก็น้องเพลงมีเพลงใหม่คู่กับพี่ไมค์นะคะเป็นเพลงชื่อว่าอยากได้ผัวนะคะตอนนี้
เอา ไม่ใช่ขึ้นรถแต่
ถ่ายอะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะเหลือแค่จะปล่อยวันไหนปล่อยวันไหนนะคะต้องรอถามแม่แพรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพลงชื่อเพลงอะไรนะ
อยากได้ผัว
อยากมีผัว
อยากได้ผัวเออ
อ๋ออยากได้ผัว
ภาษาบ้านๆนะคะก็
เอออ่ะขอมีสักแบบซิงเกิลสักแบบเซิร์ฟเซิร์ฟให้เราได้ฟังก่อนไหมนิดนึง
ท่อนประหารมีไหมท่อนประหาร
เอาจริงนะคะพี่เหมือนเพลงฮักคนหมดใจพึ่ง ตอนเข้าห้องอัดก็เขียนไปยังไม่ได้ร้องบนเวที <laughs> จำไม่ได้มันลืม
จำนาน
ตำนานจำไม่ได้อ่ะสุดท้าย
อ่ะติดตามได้ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม
เพลง
ก็ติดตามได้เพจน้องเพลงค่ะเพจน้องเพลงแสงทองค่ะ
อืม โอเค
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆเนาะที่ เขาเรียกว่าอะไรนะติดตามเราแล้วก็อยากให้อวยพรวันเกิดให้แม่แพรวหน่อยนิดนึงลูก
อ๋อขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่ติดตามน้องเพลงแล้วก็รักเมตตาเอ็นดูมาตลอดนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดแม่แพ้วน้องเพลงขอให้แม่แพ้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะลำลำรวยๆสวยรวยเก่งนะคะแม่แพ้วขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ